รอยยิ้มกำลังใจเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีแรงลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ความรู้คืออาวุธ นวัตกรรมคืออนาคต และเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้พลิกฟื้นคืนกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง จึงเกิดโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.ที่มุ่งเน้นงานกิจการเพื่อสังคม สอง ด้าน คือ Smart Farming และ Smart Marketing เมื่อนวัตกรรมจับมือกับเกษตรชุมชน จึงเกิด Smart Farming ที่นำเทคโนโลยีและองค์ความรู้มาออกแบบการเกษตรตามบริบทของแต่ละพื้นที่ สร้างทักษะให้พี่น้องเกษตรกร พัฒนาพลังงานใช้ในชุมชน และเมื่อนวัตกรรมจับมือกับการตลาด จึงเกิด Smart Marketing ที่นำเทคโนโลยีและกระบวนการใหม่ๆ มาพัฒนาสินค้าและบริการ สร้างเรื่องเล่า รังสรรค์อัตลักษณ์ ยกระดับช่องทางการขายสู่การตลาดวิถีใหม่ ใน สาม ปีนับจากนี้ โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.มีเป้าหมายพัฒนา สี่สิบห้า พื้นที่ให้เป็นต้นแบบ Smart Farming พัฒนาและยกระดับสินค้าชุมชน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รายการ และการท่องเที่ยวโดยชุมชน สิบ พื้นที่ ผลักดันเข้าสู่ช่องทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันค่ะ นับหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ปตท.ตั้งเป้าปีนี้ในการพัฒนาเกษตรชุมชนให้ได้ ยี่สิบห้า พื้นที่ นำร่องด้วยการดำเนินการกระบวนการมีส่วนร่วมกับชุมชน ประเมินศักยภาพพื้นที่ จัดทำฐานข้อมูลสมาชิก ประเมินความคุ้มค่าการใช้ประโยชน์ที่ดิน และทำแผนธุรกิจตามบริบทของแต่ละพื้นที่ พัฒนาพื้นที่โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีของกลุ่มปตท.ปิดท้ายด้วยการประเมินผลโดยวัดจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มเป้าหมาย เช่นการสร้างโรงเรือนในพื้นที่ การติดตั้งระบบ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things สร้างพาราโบลาโดม หรือระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก เครื่องสูบน้ำระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แปลงเกษตรสาธิต ครอบคลุมหลายจังหวัดทั่วประเทศ เช่น ลพบุรี เชียงใหม่ กาฬสินธุ์ พัทลุง อุดรธานี ระยอง น่าน พิษณุโลก สระบุรี ชลบุรี ส่วนการดำเนินงานของ Smart Marketing จะแบ่งออกเป็น สอง มิติค่ะ นั่นคือสินค้าชุมชนกับการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ เพื่อพัฒนาสินค้าทั่วทุกภูมิภาคจำนวน สองร้อยห้าสิบ รายการ และพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนอีก สี่ จังหวัดค่ะ ถ้าเป็นสินค้าจะใช้วิธีสำรวจ รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาดและสินค้าชุมชน จากนั้นจึงคัดเลือกสินค้าชุมชนที่มีศักยภาพในการพัฒนา มาจัดทำแผนธุรกิจร่วมกับชุมชนพัฒนาสินค้าทั้งด้านคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค เพิ่มช่องทางการจำหน่ายทางออนไลน์ และประเมินผลโดยวัดจากรายได้หรือยอดขาย หากเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนจะมุ่งเน้นการเฟ้นหาพื้นที่ศักยภาพ สร้างเรื่องเล่าเคล้าอัตลักษณ์ พัฒนาแผนการท่องเที่ยว ความตระหนักรักและผูกพันในพื้นที่ ซึ่งจะสร้างการมีส่วนร่วมและดูแล โดยจะประเมินผลจากจำนวนนักท่องเที่ยวหรือรายได้ของชุมชนค่ะ ตัวอย่างการพัฒนาสินค้าคือน้ำผึ้งคนป่าจังหวัดพัทลุง น้ำพริกเผาสับปะรดตราดสีทองจังหวัดตราด ที่ผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์มีการออกแบบให้ร่วมสมัยทั้งกลิ่นอายของตำนาน ผสานกับชีวิตวิถีใหม่ โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตทนี้ ไม่เพียงแต่พัฒนาชุมชน แต่ยังรวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน สร้างโอกาสทางสังคม สร้างงานให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย โดยปตท.ได้สนับสนุนการจ้างงานผ่านโครงการ Restart Thailand จ้างนักศึกษาจบใหม่เข้าทำงานร่วมกับกลุ่มปตท.เพื่อร่วมงานด้านการพัฒนาชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ผ่านหลายโครงการของกลุ่มปตท.ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของกลุ่มปตท.ที่จะสร้างรอยยิ้มให้ชุมชน เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโต สร้างรายได้ ลดรายจ่าย สร้างชีวิตและโอกาส เพื่อที่คนคนหนึ่งจะสามารถเลี้ยงดูตัวเอง ครอบครัว และชุมชนได้จากทักษะ ฝีมือ และศักยภาพของตัวเองค่ะ